ว อันนี้เขาวาดเอง เฮ้ย
ขอเอากระดาษอันนี้แม่อันนี้แม่นะ
ค่ะ ยูวาดได้ไงอ่ะ ใครสอนอ่ะ
ป๊าป๊า
โอ้โห น้องถนัดขวาค่ะ เจนนี่ไลฟ์กล้องหน้าจ้ะ เอ้ย แม่เพิ่งรู้ว่ายูวาดได้แล้วอ่ะ เฮ้ย ทุกคน ยูจีนวาดคน อ้า ยูโตแล้วอ่ะ
ขอวัดขาก่อน
ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่เป่าให้นะคะ วันนี้มีข้าวต้มหมี ดีใจอ่ะ เราดีใจกับเรื่องเล็กๆแบบนี้ของลูกอ่ะ ฉันดีใจ ที่ได้เป็น อุ๊ย ทุกคน น้องไปโรงเรียนเดือนสิงหาค่ะ teacher ถามว่าจะไปซื้อชุดเดือนนี้เลยหรือว่าเดือนสิงหาลูก
ชุดวันนี้เลยค่ะเดี๋ยวต้องชวน
โอ้โห ทุกคนยูจินวาดตัวด้วยอ่ะ ดูสิ เหมือนกระสือเลย
กระสือ
เหมือนเรื่องอนงอ่ะที่พี่มีไส้อ่ะ
อันนี้
เนี่ย
คือว่าอันดงอยู่นะ
อ๋อ ยูวาดอนงอยู่ เรื่องชื่อลูกเดี๋ยวเจนนี่บอกอีกทีนะคะ กำลังเลือกกันอยู่ค่ะ ขอบคุณนะครับ เก่งมากเลย
ให้แม่ครับคะ
ขอโทษค่ะ แม่เป็น
แม่หาไปต้องโกหน่อย
ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่ชิมข้าวต้มหนึ่งคำ ยูจินอยู่บ้านไหนคะ ยูจินอยู่บ้านไหนลูกพี่ถาม ยูจินอยู่บ้านไหนคะ
แม่ว่าโกโกวาก่อนนะ
ยูจินอยู่บ้านไหนคะ
แม่ในนี้นี่ไงว่ากระสือเสร็จแล้ว แม่รู้แล้วว่ากระสือ แม่รู้ว่า
ได้ค่ะแม่ดูอ่ะทำเลย
แม่ดูอยู่ว่ากระ
สวยมาก
สือ
พี่ๆดูนะยูจินอ่ะเป็นเด็กที่แบบทานข้าวง่ายทุกวันแล้วเจนนี่
เห็นแล้วแน่นะไม่ต้องโก
โอเคต้องกด
ไม่ต้องบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เอาค่ะปาต้องกี ปาต้องกุ
แม่ขาแม่เขียนไปแต่กินก่อน
ได้ค่ะ พอน้องยูจินซื้อเครื่องสำอางหรือยังคะวันนี้
แล้วค่ะ
ขอชิมหน่อยนะคะข้าวต้ม คุณแม่กี่วีคแล้ว
เด็กวิ่งแล้วค่ะ
8 เดือนค่ะ34 วีคแล้วค่ะ อ๋อ ตกกระจายเบิร์ดเลย ตกกระจายเบิร์ดเลยยูจินอยู่บ้านไหนลูกพี่ถาม
มันใหม่
บ้านใหม่ ไม่ต้องบิน ให้สูง อย่างใครเขา โรงเรียนยังไม่เปิดจ้า ทุกคนอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างเนี่ยเจนนี่จะได้รู้ว่าต้องพูดภาษาอะไรภาษาใต้ภาษากลาง
ไม่ใช่ภาษาใต้มันคือ ภาษาอังกฤษ
เราอยู่พูดใต้ได้ไหมคะ
แล้วภาษาอังกฤษได้
ทำไม อ่ะลองสิ
เอ้ย
โอ้
ทำไมไม่ให้รู้ล่ะ
เอา ฟิลเตอร์เหรอคะ มันติดหัวแม่เหรอ มีไล่จังหวัดเลยอ่ะ โอเคอ่ะอายุ เมื่อคืนช่างแต่
บ๊ายบาย
งหน้าดุมาก ป๊าป๊าไปไหนคะยู
ป๊าป๊านอนอยู่ค่ะ
อืม อืม สวัสดี 9,700 คนวันนี้มีข่าวดีมาบอกด้วยขอ 100,000 ใจจะบอกข่าวดี ข่าวดีที่สุด เขาบอกยูจินทานอะไรคะ
ปลาท่องโก ไหนต้องบินให้สูงอย่างแคเขา
จงบินเอา
ไม้ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา จงบินเอา
จับ จับ การจับยังไงคะ เดี๋ยวลองเพลงดู
ไม่ต้องบอกของ
วันนั้นเจนนี่บอกว่าจับเร็วเจนนี่บอกจับการจับต้องมียกเว้น สิ่งไหน
อาหารของเรา
มีข่าวดีมาบอกเอ้าทำไมคนลดล่ะ เกิดอะไรขึ้น มีข่าวดีมาบอกเลยนะ มีของที่หลายคนรอคอยมาถึงแล้ว แต่ ถ้าได้วันนี้ก็คือที่พร้อมส่งคือ800กระปุก มันคือโลชั่นน้ำอะไรลูก
เอาแล้วน้
น้ำอะไร
ำจิ้ม
น้ำหอม ดูเหมือนนาลี่เลยพูดผิด มันมาแล้ว800กระปุกพร้อมส่งวันนี้เลย โลชั่นที่ขายดีอันดับหนึ่ง ขอดูราคาก่อน ขอดูราคาก่อน800กระปุก นี่ของเข้าแล้วจ้าทุกคนหนูดีใจมาก ทำไมคะลูก เอาโอวัลตินด้วยไหม เอาไหมคะ
บ๊ายบาย
ดูเดี๋ยวตกเก้าอี้ลูกไม่เอา โอวัลตินด้วยไหม
เอาค่ะ
มา800กระปุกเท่านั้น
อยากกินขนมข้อง
ปกติ เอาไหมคะ มา ปกติ 490 ตอนนี้ในตะกร้าขึ้น 190ทุกคนกดใส่ตะกร้าไว้
นี้ก็ทำแบบของทำเขา ไปโดแต่ เพื่อ แต่ใครปวดหัว
800กระปุกที่พร้อมส่งวันนี้เจนนี่จะให้ราคาพิเศษ
กุหลาบและเยอะพอแล้วล่ะ
เอาเท่าไหร่ดี
ตักเก็บไปจนหัวใจ บ๊ายบาย มา
เอาไป139 บาทราคามาแล้วค่ะ เอาไปเลยเป็นโลชั่นบำรุงผิวนะคะทาหลังอาบน้ำเช้าเย็นหอมมาก
วันนี้หา อยากกินอ่ะ
มันหอมมากยุเอาดมก่อนหอมไหม
หอม
หอมแบบหอมสุดๆแล้วก็เนื้อครีมไม่เหนียวเหนอะหนะนะจ๊ะใครไม่มีโลชั่นใช้กด
มันมีค่ะ โอ้โหมันมีไม่มีอะไรกินที่จานเลย
อายุทานขนมค่อมไหม
เฮ้ยยูขอทักความก่อนนะ
ไม่ได้เดี๋ยวยูโดนไม่ได้ค่ะยูต้องกินข้าวก่อน
นี่ยูจะได้เปียกขาไง
139 บาท
ไม่เปียกขาของยูว่า
มาแล้วทุกคนมีแค่ 800 กระปุกนะ
มันไม่ขายก็ดีก็ถูถูถูก็เช็ดเช็ดอะ
อ่ะ
ไม่เอาชุ่มอ่ะ
เดี๋ยวแม่แกะขนมค่อมให้ยูก่อน
แม่ขอทาบ้างได้ไหม
ได้กินเสร็จค่ะ
ข้ามจากฮะพี่พริกนม
อ๋อค่ะ
ว้าว
ว้าว
ไม่ใช่ด้วยถ้าช็อกโกแลต
มีไส้ด้วย มันไม่ใช่ไส้ช็อกโกแลตลูกมันคือไส้อะไรนะ อุ้ยเหลืออีก300กระปุกสุดท้ายแล้วขอบคุณค่ะหอมจริงเธอแล้วของขาดไปกี่วันแล้วและนี่วันนี้มาแล้วให้ไปทั้งหมด100 กรัมเลยนะคะไม่ใช่เล็กๆนะจาก490 100 กรัมโลชั่นน้ำหอมเจนนี่นะคะเราขายดีมาตลอด เราขายดีมาตลอดดู จึ้งๆไปเลย
นี่
ทำไมอะลูก
มันไม่ใช่อ่ะ ไม่เอาทันที
มันเอาข้าวเหนียวไหม เอาข้าวต้มไหม ข้าวเหนียว
ไม่เอาเราอยากเอาข้าวต้มอ่ะ
เอาค่ะข้าวต้ม
เย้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 ป้าป้า
ขอบคุณนะคะเหลือยืนยันอีก100 คน
ขอใส่น้ำปลาหน่อยค่ะ
ขอน้ำปลาหน่อยค่ะ
พ่อพัน
พี่ตาแป้วจ๋าตาแป้ว ตาแป้ว ขอน้ำปลาหน่อยค่ะ
นิดหน่อยจะพาจะไป
น้ำปลาไม่ใช่
ทำไหม
ขอน้ำปลา อุ้ยทุกคนยืนยันอีก100 คนเร็วๆค่ะ โลชั่นน้ำหอมใกล้หมดแล้วอีก100 คนเท่านั้นจ๋า
มามี มาอยากไปใกล้เมื่อนะเดี๋ยวมันร้อน แล้วพริกหน่อยกะเพรากะเพราเดี๋ยวค่ะ
139 บาทเลยนะจะหมดแล้วขอบคุณค่ะยายแป้วมาแล้ว
ยายแก้ว
ขอน้ำปลา
แอปุ้ย
อ่ะยายปุ้ยไหน
นั่นไงยายปุ้ย
อ่ะโอเค โอ้ยขอบคุณค่ะใช้แล้วรีวิวด้วยนะสั่งแล้วค่ะได้131เธอมันคือโลชั่นน้ำหอมที่ฉันขายดีเธอดูรีวิวในตะกร้าเจนนี่ขายมาเท่าไหร่แล้วขายมานานมากทุกคนขายมานานมากอุ้ยจะพันบ้านจะพันฮอตแล้ว ดีใจจัง ของเข้าปุ๊บ ทุกคนรอจริงหนูยอมแล้ว ยูจินถนัดขวาค่ะเป็นกล้องหน้าค่ะ ข้าวต้มเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่มี
ค่ะ
ให้อยู่นั่งตรงนี้นะมีแบบนี้นั่งตรงนี้
อืม
แล้วแบบนี้แล้วก็สลับกันไง
อ๋อกล้องมันสลับกันใช่ไหมลูก
ก็มีสลับกัน
ใช่ อืม
เฮ้ย
คนท้องใช้ได้ค่ะ แต่บอกเลยว่าหอมมากหอมแบบทุกคนหาที่ไหนไม่ได้ กลิ่นนี้นะหมายถึงกลิ่นนี้กลิ่นเราไม่เหมือนใคร กลิ่นผู้ดี
แบบนี้เมื่อกี้บอก แล้วก็
อืม
มันก็เลยใส่รู้
เอา แล้วก็อย่าเป่าแรงสิคะลูก นะ
แม่มันก็มาสลับกันนะ
ทุกคนเหลืออีก41กระปุกแล้วนะ ครบ41กระปุกขอตะกร้าลง
มามีค่ะ
ฮะ
พี่รู้อยากให้แม่
อืม
อยากเอาอุ่นติม
ยายแป้วค่ะ ยายแป้วขอโอวัลตินให้ยูหน่อย
มันปิดด้วย แล้วก็ร้อนหรอ
โอวัลตินค่ะ
หนูอ้อนไปเดี๋ยวไปมาห้ามทำแม่ปิดดีๆ ไม่ตรงไม่ดี อยากขายเขา จึงบินเอา
เท่าที่เรา จะบินไหว
ใครเอาน้ำคนเยอะคนนั้นชนะ แม่แม่แม่อยู่นะ แม่แม่แม่อยู่พร้อมกันเหนียวเนา
ทุกคนค่ะเหลืออีก10กระปุกสุดท้าย10กระปุก10กระปุกหมดแล้วหมดแล้วขอบคุณทุกออเดอร์นะคะ
แม่หนูไป
ไม่ต้องบิน วันนี้ป้าหมอนัดไปดูใครนะ
ไม่
ไปดูเบบี
ใช่ แม่อันนี้รถโคล่า
ขอตะกร้าลงเลยนะ
นี่ไงรถพี่ บูมเด้ บ้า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 
เอาตะกร้าลงเลยนะขอบคุณทุกออเดอร์นะคะสำหรับโลชั่นน้ำหอมนะคะฝากบอกต่อด้วยนะใช้ดีบอกต่อนะคะ
แม่ ทำไมแม่เอา อันนี้อะไรเอาข้อสอบมาจนหนูรู้ไล่แล้วก็ต้มหกหมดเลย
แม่ขอโทษค่ะ ให้อภัยแม่ได้ไหม
ฮะ
แม่ขอโทษค่ะ อย่าโกรธแม่นะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่กินโอดีนะแม่กินน้ำซุป แล้วก็กลายเป็นเฉยแม่ ไว้เจอหน่อยค่ะ
ข้าวเหนียวสังขยู อืม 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 เอาไปไหนคะ
เอาไปกิน
โอเค เห็นไหมคะทุกคนตื่นเช้านะคะ เด็กๆที่ดูยูจินอยู่นะ ทานข้าวเยอะๆแบบน้องยูจินด้วยนะ ยูจินรู้ไหมคะว่ามีเพื่อนๆหลายคนอ่ะเขาชอบดูยูจินมากเลย ดูในโทรศัพท์อ่ะเหมือนที่ยูจินชอบดูพี่เกลดูโมเน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะดูน้องเอลินอะไรเงี้ย เห็นไหม อืม อร่อยไหมคะ
แม่หาช่วยหน่อย
ทำไมอะลูกเอาออกเหรอคะ
หนัก
อ้าว
อ้ายมันหัก
อาแปลนิชาได้วันนี้ อร่อย ช่างเหรอ เออจำอะไรกันนะ
ร้านคนใจแต่ละลงแก้ว
อร่อย
ปลาปลาปลา ปลาปลาตอนนี้มันปลาจุกแม่เอานี้ออกให้หน่อย
ตกลงอุ๊
นานูนี่นานูนี่นานูนี่
นาหนูหนู ส้ม60ซองมาแล้วนะคะเผื่อใครอยากได้ ยายแป้วขอแก้วชงส้มหน่อยจ้า อืม
และนี่นะก็ไปจริง
อืม
อาเป็นซิงโซล่า
เอาเรามาชนแก้วกันแบบว่า หนูก็ใช้ช้อนเดียวสิลูก
ใช่ใช่ มันร้อนมือ
แล้วหนูไปขอโทษแม่ก็ไม่ดู วาย จริงด้วยขอโทษนะคะ แม่เป่าให้ อปาติเยอปติเตเตป
ยังไม่ได้มือเลยมันคือนี่
<laughs>
ครับ
ส้มเจนมีโปรไหมวิวันนี้60ซองเข้าแล้ว
แม่เป่าให้หน่อย
อืม
ก็แม่ชนหายไปที่ตักอ่ะมันหายไปไหน
รู้ใส่ปลาต้องโกเหมือนแม่ไหม ใส่ไหมคะ
มาเทเคนะแต่ปักพยา
อ่ะชิมก่อนอันหนึ่ง เป่าด้วยนะคะ
แล้วก็ใส่แบบนี้
เป่าด้วย อื
แม่คะ
ม ค่ะ
เดี๋ยวยังให้แม่เป่าให้อ่ะ มาพ่อแม่ อาป๊าบ อะไรอ่ะ
มันกระเด็นค่ะ
มาไป ดูไป
เอาค่ะ มาชิมตรงนี้ค่ะจะได้หกในถ้วย อืม ยูจินกี่ขวบแล้วคะ รู้ไหมยูจินกี่ขวบแล้ว ข่าวดีคืออะไร เอาเมื่อกี้แจ้งไปเลยคะโลชั่นน้ำหอมเข้าแล้วขายแล้วเรียบร้อยค่ะ
ขอไปต้องโกนหน่อยจ้า
จ้า
แม่ ค่ะขอใส่เยอะๆเลยนะคะ
จ้าฉันใส่ให้จ้า นี่ค่ะเราต้องโกรธจ้า เอ้า ฉันใส่ให้ เออ
ขอใส่ให้ก่อนนะ
เธอจะใส่อันใหญ่อะเปล่า
ไม่ใช่อ่ะ กะปิ อ้า
เพื่อนสาวมาก อืม อือหือ
กินแต่หน้า
ทำไมหุย ทำไมเจนนี่อ้วนจัง
เจนนี่พักค่ะ
เจนนี่ท้องค่ะ เฮ้ย ทำไมเจนนี่ไม่สวยเลย
เจนนี่สวยค่ะ
ทำไมยูจินสวยมาก
เย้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 
อู้ ไม่ทราบว่าใครเห็นปลาต้องโกบ้างคะ มันเหมือนจะหายไปในถ้วยของใครสักคนหนึ่ง แก้วชงด้วยนะ มันเหมือนจะหายไปใน ของใครสักคนหนึ่ง ยูเห็นปลาต้องโกไหมคะ
นี่ไง
ใช่ ใครใส่ไปอ่ะ
ไม่รู้ทำให้มันเป็นสีเหมือนแม่เลย
อ๋อค่ะ อืม
ยอมมาหาเลย
เขาบอกว่าชอบน้องยูจินมากเลยให้ยูจินไปอยู่ด้วยได้ไหม
ไข่ดา
เพราะว่า
ถึงนี่ละ
เจนนี่รักใช่
ไหนว่าคุณจะเป็น คนใหม่ได้ยังไง ต้องมีลูกอยู่บ้านอยู่แล้ว
ใช่ทุกคนก็ต้องมีลูกอยู่บ้านอยู่แล้วจะเอายูจินไปอยู่ได้ยังไง
ได้
อ่ะ
ป๊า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 นั่งตรงนี้ได้เลย
ทำไม
ป๊าป๊านั่งตรงนั้นสิ
โอเค ตรงนี้ก็ได้
เมื่อกี้มีคนบอกว่าเจนนี่ไม่สวยเลยยูจินบอกว่าแม่สวยที่สุดในโลก
บิลู
อุ้ยกินกิน เขาบอกว่าทำไมยูจินโตไวจังคะ โตไวเหรอ อุ้ย ทุกคน
ประตูบานเลื่อนเนี่ยถ้า
เราจะมาชมกันเลย
ไม่ต้องปิดก็ได้นะ
ส้มห่อใหญ่จัมเบ้
จัมโบ้
จัมบะ
จัมโบ้
เฮ้ เป็นกินอะไรคะข้าวต้มหมูไหม กันไกลด้วยนะคะพี่บี ข้าวต้มหมี่ไหม
ต้มหมา
<laughs> แม่ขอโทษแม่เป็นคนส่งมุกให้ลูกเอง
ว้าใครกินโอวัลตินอร่อย
แม่ขอโทษนะ
ในของพ่อ
อันนั้นแม่
พ่อกินขนมค่อมไหม
ถ้ากินขนมข้าวไม้
อยากกินโอวัลติน
ยูจินตอบอย่างไวเลย
แม่เคเดี๋ยวแกเดี๋ยวว่ามันหมดแล้วนะ
อบอุ่นมาก ส่วนใหญ่อ่ะวันหนึ่งอ่ะเราจะทานข้าวพร้อมกันอ่ะ2 มื้อแล้วก็อีกมื้อหนึ่งก็บางทีแบบไม่ตรงกัน
บทใหญ่จัง
แล้วก็เดี๋ยวป้าแนนนะคะจะมาช่วยดูน้องคนหนึ่งแล้วก็หาเพิ่มคนหนึ่ง ให้ป้าแนนดูยูจินเนาะ ซื้อตัวจากลิลลี่มาอีก6 เดือนบอกสลับกัน ปีละ6 เดือน6 เดือนอยู่กับลี่6 เดือนอยู่กับมามิ ช่วยดูน้อง ยูจินอ่ะ
ช้อนมันอ่ะ
เขาไม่ค่อยเอาใคร เขาไม่ได้ไม่เอาหรอกเขาไม่ค่อยสนิทนึกออกไหม เด็กเราต้องเลี้ยงมาตั้งแต่นู้น
ทำชูซี
เขาบอกว่าทำไมน้องยูจินถึงพูดเก่งจังเลยคะ
เพราะว่ามันรัก ไม่พูดแบบนี้ด่าแล้วนะ
เพราะหมามีรักไม่ใช่หมามีด่าแล้วนะ คือละ ใครที่ชอบบอกว่าเพราะหมามีด่าน่ะ ดูไว้
ขอกินหน่อย
ชงให้แม่หน่อยค่ะ ชงพูดด้วยพูดไปด้วยสิ บีส่งจัมบี้ให้พี่หน่อย
จัมบี้
ห่อใหญ่แบบนี้เข้าแล้วทุกคน พร้อมจะกดกันหรือยัง มาเลย100บ้านพอ ขาย100ถุง เอาไปเลยจาก790เหลือ
ทุกคนดู
388ทุกคนดู วิตามินส้มเจนเหลือ388บาท100บ้าน100ท่านเท่านั้นจ้า วิมีโค้ดเหรอ มีคนกดได้360บางคนกดได้332โอ้ถ้าได้332คือถูกมากเลยนะ ถ้าได้332คือถูกมาก
บายบายปังปังตุงปิง แม่เห็นทุ่มเทนของมามีไหม
ทุกคนเห็นส้มเจนของหมามีไหม ทุกคนเห็นส้มเจนของเจนนี่ไหม
ไม่เห็นเลย
มีใครเห็นส้มเจนของเจนนี่ไหม
ผลในพี่นะเปล่าพี่ครับ
อยู่ที่พี่เหรอ
ใช่
ใครเอาส้มเจนของเจนนี่ไป มันมาได้ยังไง
มันเดินได้
ไหน ทำไมมันเข้มข้นแบบนี้ลูกมันน่ากินมาก
แม่ขามันเดินได้อยู่เนี่ยพ่อมันมีดูนะ พ่อดูนะ มันเดินได้ แม่ดูมันเดินได้จริงอ่ะ
ใช่มันเดินได้คนท้องไม่แนะนำค่ะให้นมลูกกินได้อยากเสริมภูมิคุ้มกันอยากผิวดี
แม่ขาเรื่องของแม่หายไปไหนอีกแล้ว
ต้มเต้น
อยู่ที่ข้างบนนะเปล่า มันอยู่ตรงนี้
ทุกคนส้มเจนเจนนี่หายไปเจนนี่คิดว่ามันต้องอยู่ฝั่งนี้แน่เลย
อะไร
หรืออยู่จะ ทุกคนกดตะกร้าเถอะส้มห่อใหญ่เข้าแล้ว
ไม่เป็นไร
<laughs> น่ารักจังเลย
มันหายไปอ่ะลูก
แม่อยู่ฝั่งนั้นนั่น
มันต้องอยู่ตรงนี้ เจนนี่ว่ามันต้องอยู่ตรงนั้นแน่ ไหน ไม่เห็นมีเลย
อยู่น่ารักเลย
เฮ้ยใครเห็นส้มเจนเจนนี่บ้างเนี่ย ดูเห็นไหม มันคืออะไร มันไปไหนมา
มันไปเที่ยวมา
ไปเที่ยวที่ไหนมา
จะเรียนอยู่
ใครเป็นคนเอาส้มเจนแม่ไป
บายบาย
บายบายทุกคนยืนยันเลยนะคะ
มานี้มานี้มานี้
มีราคา 332
มานี้มานี้มานี้
เฮ้ยหายไป
หายไปไหนอ่ะ
หายไปไหนอ่ะ
แต่ให้เห็นนิดนึง
ทุกคนราคา332อ่ะมันจะไม่นานนะ
ก็แม่เห็นในกล้องไงล่ะ
ไม่เห็น
นั่นไงนั่นไงเล็กๆอยู่อ่ะ
ไหน
นั่นไง
ไหนลูก
นั่นน่ะในใกล้ๆอ่ะ
เฮ้ยนี่เล็กๆนี่หรอ มันมาแล้ว แม่อยากให้มันมาเต็มแก้ว
ปาคาทูลีโซไฟ เฮลฮีไฮ
ตอนนี้มีคูปองนะคะขึ้น 332 เด้อใครจะรับนะคะขึ้น332นะบอกก่อน
ซีซีซี
โปรโมชั่นคูปองแบบนี้ไม่ได้มีตลอดนะคะพี่ๆจาก790นะถูกกว่าลด 50% อีกจิ้มได้เลยนะคะวิตามินเข้มข้น
กินข้าวค่ะกินข้าวค่ะ
ยำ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  ตลอด
บ๊ายบาย
เอา ทุกคนจ๋า
แม่เจนนี่มันมีขา
แม่เจนนี่ค่ะขาลูก
ดูดูดูขา
ครับเรามา
มันหายเหรอยายไอ้ตัวแกงหายไป
มันหายไปไหน
แต่ว่าเห็นนิดนึงก็ได้นะ
แล้วพี่ๆก็บอกว่าอยากเห็นว่ามันเป็นยังไงลูกก็เอาออกไปทำไม
<laughs> แต่ว่าเห็นนิดนึงก็ได้นะ
พี่ๆจะซื้อแล้วเนี่ย พี่ๆอยากลองกินน้ำส้มคั้นเนี่ย มันเป็นแบบชงนะคะทุกคน นี่ค่ะมันอยู่ตรงนี้ มันหายไปแล้ว อ่ะอีก20ถุง คูปอง332นะคะน่าจะได้อีกประมาณ 20ถุง
นี้ มันมีสีนะ
อ๋อทิชชู่ เช็ด
เช็ดตรงไหนคะ
ที่มันหกเมื่อกี้
หกตรงไหนคะลูก
ยูเช็ดเองเลยค่ะลูก
จ๋า
แม่ชี้ตรงนี้นะ
ทุกคนส้มเจนอ่ะมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ มีใครเอาของแม่ไป
ยูไม่ได้เอานะ
ไม่เอานะ
แม่หลับก่อน ทุกคนส้มเจนหายไป อ้าว มันเดินได้จริงๆด้วยอ่ะ